ตัวชี้วัดทักษะ เอามาทำอะไรครับ เอามาโชว์ชาวบ้านเขาไม่ใช่นะ เอามาประเมิน ว่าพนักงานมีทักษะนั้น ทักษะหนึ่งใดนั้น ในระดับที่คาดหวังหรือเปล่า โอเคไหมครับ ตัวชี้วัดทักษะเอามาใช้สำหรับการประเมินว่าพนักงานนั้นมีทักษะในระดับที่คาดหวังหรือไม่ เช่น ทำงานมาหกเดือนแล้ว คาดหวังต้องมีทักษะระดับสอง ถูกต้องไหมครับ เราก็เลยต้องไปประเมินตามตัวชี้วัดทักษะ เพื่อให้รู้ว่าเขามีทักษะที่ระดับสองหรือยัง โอเคไหมครับ ตัวชี้วัดทักษะมัน มันคือ ตัวชี้วัดทักษะมันคือ การปฏิบัติตามระดับที่คาดหวัง หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคไหมครับ คือการปฏิบัติในระดับที่คาดหวังนะครับ ได้เพียงใด อยากรู้ว่าเป็นแบบนี้หรือไม่ ก็ต้องประเมิน เคลียร์ไหมครับ ตัวชี้วัดทักษะคือข้อมูล อ่ะ อ่ะ คือข้อมูล แสดงถึงการปฏิบัติตามระดับที่คาดหวังว่าทำได้เพียงใด เมื่อเทียบกับอะไร เมื่อเทียบกับที่คาดหวัง อยากรู้ว่าทำได้มากน้อยเพียงใด งั้นต้องประเมิน เวลาประเมิน งั้นแปลว่าประเมินตัวชี้วัดทักษะ โอเคไหมครับ ตัวชี้วัดทักษะจึงเกี่ยวข้องกับสองข้อมูล ตัวชี้วัดทักษะจึงเกี่ยวข้องกับสองข้อมูล ข้อมูลที่หนึ่งคือขอบข่ายของทักษะ กับข้อมูลที่สองคือ proficiency level ขอบข่ายทักษะคือเมื่อกี้ที่พูดถึง เห็นไหมครับ ขอบข่ายทักษะจะไปตอบว่าต้องปฏิบัติเรื่องอะไรบ้าง จริงไหมครับ จริงไหมครับ proficiency level จะไปตอบว่าตามระดับที่คาดหวังเพียงใด ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นตัวชี้วัดทักษะจะทำจากสองข้อมูล เดี๋ยวท่านต้องลองทำ จะทำจากสองข้อมูล คือขอบข่ายทักษะและ proficiency level โอเคไหมครับ ท่านจะต้องทำข้อมูลอันนึงทิ้งไว้ก่อนเลย คือ proficiency level ได้ข้อมูลจากการวิเคราะห์งานก็จะมาเขียนขอบข่ายของทักษะนะครับ ในแนว competency เรียกว่าให้ความหมายทักษะ แต่แนวของ Skill Matrix มันไม่ได้บังคับ เราก็เลยมาพูดถึงเขียนขอบข่ายทักษะไว้สักหน่อยหนึ่งก็แล้วกัน ขอบข่ายคือความหมายแหละนะครับ อันเดียวกัน โอเคนะครับ อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวท่านต้องลองทำ ลองทำเดี๋ยวท่านจะเห็นภาพเองแหละ ตอนนี้แตะไว้ก่อนนะครับ เวลาที่พูดถึง อ่ะ ตกลงทักษะการทำงานเป็นทีมคืออะไร ทักษะการซ่อมบำรุงเครื่องจักรคืออะไร ทักษะการทำความสะอาดเครื่องจักรคืออะไรเนี่ย ในความคุ้นชินของเราเนี่ย เราจะเขียนมาเป็นข้อความเชิงพรรณนา การทำงานเป็นทีมหมายถึงการที่บุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป มาทำงานด้วยกันภายใต้วัตถุประสงค์ มีการร่วมมือร่วมใจกัน มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีการแบ่งปันทรัพยากรระหว่างกัน เห็นไหมฮะ มันจะเขียนมาแบบนี้ ซึ่งเวลาเอาไปทำตัวชี้วัดทักษะมันทำยาก ดังนั้นก็เลยให้เขียนความหมายของทักษะหนึ่งใดออกมาเป็น bullet bullet นะครับ ทักษะการบำรุงรักษาเครื่องจักร มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้เครื่องมือบำรุงรักษาเครื่องจักร เก็บรักษาวิเคราะห์ปัญหาเครื่องจักร แล้วก็ประสานงานไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อซ่อมแซมหรือบำรุงรักษา มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้ ขอบข่ายของทักษะการบำรุงรักษาเครื่องจักรเป็นเรื่องแบบนี้นะครับ เนี่ยเสร็จขั้นตอนที่ขั้นตอนการวิเคราะห์งานแล้วนะ ก็ขอให้เขียนเป็น bullet bullet เท่านั้นแหละ แล้วเราจะเตรียมข้อมูลนี้ไว้เพื่อทำตัวชี้วัดทักษะต่อ โอเคไหมครับ โอเคไหมครับ จบขั้นตอนการวิเคราะห์งาน ขั้นตอนต่อไปที่ท่านจะต้องทำนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดู เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู อ่ะ ถอยกลับไปนิดนึงนะครับ ถอยกลับไปนิดนึงนะครับ ทักษะที่เป็น soft skill นะครับ ทักษะที่เป็น soft skill ที่ท่านจะได้ไปใน Drive ในวันนี้นะครับ ทุกทักษะผมจะให้ความหมายไว้หมดเลย โอเคไหมครับ ให้ความหมายไว้หมดเลย การคิดเชิงระบบมันเกี่ยวข้องกับเรื่องการวิเคราะห์ การทำงานในหน่วยงานหรือกลุ่มงาน แยกแยะประเด็นคาดการณ์ประเมินความเป็นไปได้แล้วเชื่อมโยงแต่ละประเด็น Soft skill การเขียนขอบข่ายมันซับซ้อนยิ่งกว่า hard skill อีก การวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อตัดสินใจมันหมายถึงการกำหนดประเด็นหรือขอบเขตการวิเคราะห์ การหาความสัมพันธ์ของข้อมูล คาดการณ์ประเมินความน่าจะเป็นในประเด็นต่างๆ อธิบายผลการวิเคราะห์ข้อมูล และวิเคราะห์ให้เห็นความเชื่อมโยงเชิงเหตุและผล Soft skill ซับซ้อนยิ่งกว่าอีก ดังนั้นท่านไปต่อยอดได้เลย ประสานงานหมายถึงต้องทำอย่างนี้ มันเกี่ยวข้องกับเรื่องอย่างนี้ อย่างนี้ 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 โอเคไหมครับ งั้นพูดกันให้ถึงที่สุดเลย ความหมายของทักษะคืออะไร ความหมายของทักษะคืออะไร พูดกันให้ถึงที่สุดเลยนะ เมื่อกี้ผมพูดถึงว่าความหมายของทักษะคือขอบข่ายใช่ไหมครับ พูดต่อไปคือ ความหมายของทักษะคือ คือ สิ่งที่ต้องการให้ปฏิบัติอย่างย่อๆ ความหมายของทักษะ คือสรุปย่อสิ่งที่ต้องการให้ปฏิบัตินั่นเอง ในทักษะนั้นๆ แต่ไม่ได้บอกว่าจะให้ปฏิบัติอย่างไรบ้างนะครับ ให้บอกว่าจะต้องปฏิบัติอะไรบ้างอย่างย่อๆ ส่วนปฏิบัติอย่างไรอยู่ที่ work instruction พูดกันให้ถึงที่สุด ความหมายของทักษะที่เรียกว่าขอบเขตของทักษะมันคือการระบุว่าทักษะนั้นต้องการให้ปฏิบัติอะไรอย่างย่อๆ อย่างย่อๆ นะครับ อย่างย่อๆ แต่มันต้องครบถ้วนในสิ่งที่ต้องการดูนะ ถ้าพูดถึงทักษะการซ่อมบำรุงรถยนต์ มันก็ต้องครบถ้วนทุกสิ่งนะ ที่จะต้องทำ มันจะแหว่งไปบางอย่าง มันทักษะมันก็จะไม่บริบูรณ์ มันก็จะไม่สมบูรณ์ โอเคไหมครับ อ่ะ นั่นแหละ คือการให้ความหมายนะครับ การให้ความหมายนะครับ หรือผมเขียนคำว่าเชิงปฏิบัติแปลว่า แปลว่าท่านอย่าพยายามไปหาทฤษฎี ท่านไปถามกับคนที่ปฏิบัติ ในเรื่องการ ไอ้คำว่าความคิดสร้างสรรค์ในมุมมองของเรา มันคือ มันคือเรื่องอะไรว่ามา มันคือการต้องทำอะไรมาให้เห็นบ้างว่ามา นะครับ แต่ทำอะไรให้เห็นเนี่ย พอไปเข้าตาราง Skill Matrix มันจะบอกได้ว่าที่ระดับหนึ่งต้องทำได้ประมาณนี้ skill ระดับสองต้องทำได้ประมาณนี้ ระดับสามต้องทำได้ประมาณนี้ ระดับสี่ต้องทำได้ประมาณนี้ ถูกต้องไหมครับ เอาใหม่นะ ทักษะคือความหมายเชิงปฏิบัติของทักษะคือ คือพูดกันที่สุดก็คือสิ่งที่ต้องปฏิบัติออกมาให้เห็น สรุปอย่างย่อๆออกมา อ่ะ แต่ปฏิบัติได้แค่ไหนล่ะ อ้าว งั้นทักษะระดับไหนล่ะ ถ้าทักษะระดับหนึ่งก็ปฏิบัติได้เท่านี้ ทักษะระดับสองก็ปฏิบัติอย่างนั้นได้เท่านี้ ทักษะระดับสามก็ได้เท่านี้ ทักษะระดับสี่ก็ได้เท่านี้ ดังนั้นพอให้ความหมายทักษะเสร็จเรียบร้อย เขียนออกมาเรียบร้อย สังเกตไหมครับ พอเขียนออกมาเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ต้องทำต่อไปคือ ท่านต้องไป ท่านต้องไปทำ proficiency level ขององค์กรของเราไว้ คือข้อมูลส่วนนี้ เนี่ย proficiency level คือข้อมูลส่วนนี้ โอเคไหมครับ แล้ว proficiency level มันบอกอะไร มันบอกว่าที่ระดับหนึ่งเนี่ยให้ทำสิ่งนั้นน่ะตามความหมายทักษะได้ประมาณนี้ ที่ระดับหนึ่งให้ทำได้ประมาณนี้ ที่ระดับสองของทักษะนั้นๆ ตามความหมายของทักษะนั้นน่ะให้ทำได้ประมาณนี้ ที่ระดับสามของทักษะนั้นๆ ให้ทำได้ประมาณนี้ ที่ระดับสี่ให้ทำได้ประมาณนี้ โอเคไหมครับ?